สาวข้องใจซื้อกล่องสุ่มแม่ค้าคนดังพิมรี่พายได้กุญแจแต่ไม่ได้รถ ติดต่อไปเรื่องก็เงียบ มีประเด็นให้พูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับแม่ค้าออนไลน์คนดังพิมรี่พายล่าสุดทางเพจผู้บริโภคแชร์เรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในทวิตเตอร์หลังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์เรื่องกล่องสุ่มระบุว่าเรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นในทวิตเตอร์เมื่อมีผู้บริโภคท่านหนึ่งได้โพสต์เกี่ยวกับของรางวัลจากกล่องสุ่มของพิมรี่พายที่ตนเองนั้นโชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์แต่จนปัจจุบันรถยังไม่ได้ได้มาแต่กุญแจ แฮชแท็กผู้บริโภคมารอดูกันสิว่าจะเป็นยังไงต่อไปทั้งนี้ผู้โพสต์ทวิตว่าทั้งนี้ผู้โพสต์ได้ทวิตข้อความว่าได้รถมอเตอร์ไซค์จากกล่องสุ่มปัจจุบันรถยังไม่ได้ได้มาแต่กุญแจโดยครั้งแรกบอกว่า สองถึงสาม วันจะมีเซลล์รถติดต่อมาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์กว่าให้รอจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมล่าสุดติดต่อไปบอกว่าจะประสานงานให้แล้วก็เงียบไปเลยโดยผู้โพสต์ระบุด้วยว่าติดต่อไปทุกช่องทางแล้วได้คำตอบแค่ว่าจะประสานงานให้หลังโพสต์มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบางรายระบุว่าที่จริงมีเรื่องเยอะเรื่องมีมานานมีปัญหาโดยตลอดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ